สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามที่น่ารักทุกคน วิชาคณิตศาสตร์วันนี้ค่ะ เราจะมาเรียนเรื่องการสร้างโจทย์ปัญหาการคูณค่ะ อ่าเรื่องสุดท้ายของเล่มแล้วนะคะ นักเรียนเปิดหนังสือเรียนไปที่หน้า สองร้อยหกสิบเก้า เลยค่ะ หน้า สองร้อยหกสิบเก้า นะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เจ็ดจุดเก้า ค่ะ การสร้างโจทย์ปัญหาการคูณ เราไปดูที่พัฒนาความรู้เลยค่ะจากสถานการณ์นะคะ เป็นร้านค้านะคะ หรือว่ามินิมาร์ทนั่นเองนะคะ อ่ะ ก็จะเป็นตู้แช่ใช่ไหมคะ เรามาช่วยกันสร้างโจทย์ปัญหาจากประโยคสัญลักษณ์ที่คุณครูเขากำหนดให้กันค่ะ สิบสองคูณเจ็ดสิบสอง ค่ะ คือประโยคสัญลักษณ์นะคะ ทีนี้เรามาช่วยกันสร้างโจทย์ปัญหากันเลยค่ะ อ่า น้องคนนี้นะคะบอกว่าโจทย์ปัญหาจะต้องมีอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ มีส่วนที่โจทย์ถามแล้วก็ส่วนที่โจทย์บอกใช่ไหมคะ นักเรียนจำได้ไหมเอ่ย อ่า ทีนี้ อ่า เด็กคนนี้ก็บอกว่าแม่ซื้อน้ำผลไม้ สิบสอง แพ็ค ราคาแพ็คละ เจ็ดสิบสอง บาท แม่ต้องจ่ายเงินซื้อน้ำผลไม้ทั้งหมดกี่บาท อ่า อันนี้ได้นะคะ เป็นโจทย์ปัญหาการคูณมาว่าซื้อแพ็คละไอ้เจ็ดสิบสอง บาท แล้วก็ซื้อ สิบสอง แพ็คใช่ไหมคะ ก็เป็นการคูณนั่นเองนะคะ ก็คือ สิบสอง คูณ เจ็ดสิบสอง นั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ เด็กหญิงแว่นคนนี้นะคะ ก็คือครูจัดขนมเป็นแถว สิบสอง แถวนะคะ แถวละ เจ็ดสิบสอง ห่อ ครูจัดขนมทั้งหมดกี่ห่อนะคะ อันนี้ก็ได้นะคะ คือ สิบสอง แถว แล้วก็แต่ละแถวก็มี เจ็ดสิบสอง ห่อนะคะ ก็เป็นการคูณนั่นเองนะคะ ก็คือ สิบสอง คูณ เจ็ดสิบสอง ห่อนะคะ ต่อไปค่ะ โจทย์ปัญหาที่ใบบัวกับแก้วตาสร้างมีความเป็นไปได้ แล้วก็สอดคล้องกับประโยคสัญลักษณ์นะคะ คุณครูได้พิจารณาแล้วนะคะ คุณครูคนนี้พูดนะคะ ทีนี้ขนมหนึ่งกล่องนะคะ เด็กชายคนนี้พูดนะคะ น่าจะเป็นต้นกล้านะคะ ครูจำได้ ขนมหนึ่งกล่องค่ะ มี สิบสอง ชิ้น ขนมราคากล่องละ เจ็ดสิบสอง บาท ขนมทั้งหมดราคากี่บาทนะคะ คุณครูบอกว่าโจทย์ปัญหาที่ต้นกล้าสร้างไม่สอดคล้องกับประโยคสัญลักษณ์เลยนะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าขนมหนึ่งกล่องมี สิบสอง ชิ้นใช่ไหมคะ ทีนี้ขนมราคากล่องละ เจ็ดสิบสอง บาท ขนมทั้งหมดราคากี่บาท คือ คือยังไงคะ ใช่แล้วพอต้นกล้าถามแค่หนึ่งกล่องใช่ไหมคะ มันไม่ได้เกี่ยวกับ สิบสอง เลยใช่ไหมคะ อันนี้คือสร้างแบบนี้ไม่สอดคล้องกับประโยคสัญลักษณ์นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ เป็นแปลงนะคะ แปลง แปลงผักนะคะ ก็จะมีกะหล่ำปี มะเขือเทศ ต้นหอม คะน้า แล้วก็ผักกาดนะคะ คุณครูบอกว่าช่วยกันสร้างโจทย์ปัญหาการคูณและเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์นะคะเด็กหญิงคนนี้นะคะก็บอกว่าปลูกมะเขือเทศแปลงละสามสิบต้นจำนวนสี่แปลงปลูกมะเขือเทศทั้งหมดกี่ต้นนะคะประโยคสัญลักษณ์ก็จะเป็นสี่คูณสามสิบเท่ากับเท่าไหร่หรือว่าสามสิบคูณสี่เท่ากับเท่าไหร่อย่างนี้ก็ได้นะคะต่อไปค่ะมีต้นหอมอยู่สิบห้าแถวแถวละเก้าสิบต้นมีต้นหอมทั้งหมดกี่ต้นนะคะอันนี้ก็เป็นโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับการคูณแล้วนะคะเราสามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ก็คือสิบห้าคูณเก้าสิบเท่ากับเท่าไหร่หรือว่าเก้าสิบคูณสิบห้าเท่ากับเท่าไหร่อย่างนี้ก็ได้นะคะต่อไปค่ะเด็กชายคูณมาแล้วนะคะ เด็กชายคูณบอกว่าเก็บผักกาดไปขายได้แปลงละ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทมีผักกาดทั้งหมดห้าแปลงขายผักกาดได้ทั้งได้เงินทั้งหมดเท่าไหร่นะคะประโยคสัญลักษณ์ก็คือ ห้าคูณหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ เท่ากับเท่าไหร่นะคะเขาถามว่าโจทย์ปัญหาที่สร้างนะคะมีความเป็นไปได้หรือไม่แล้วก็ คำตอบเป็นเท่าไหร่อันนี้คือคุณครูถามนะคะโจทย์ปัญโจทย์นะคะโจทย์ก็อันนี้นะคะเป็นไปได้นะคะ ข้อนี้ก็เป็นไปได้นะคะข้อนี้ก็ต้องก็เป็นไปได้เหมือนกันค่ะ อ่ะทีนี้เรามาสร้างโจทย์ปัญหาจากประโยคสัญลักษณ์กันเลยค่ะ ข้อหนึ่ง ยี่สิบคูณสี่สิบหกเท่ากับเท่าไหร่ในที่นี้ครูต่ายสร้างว่าใบบัวเก็บเงินวันละยี่สิบบาทเป็นเวลาสี่สิบหกวันใบบัวเก็บเงินได้ทั้งหมดกี่บาทอันนี้ก็ได้แล้วนะคะก็คือหนึ่งวันนะคะได้ยี่สิบบาทนะคะแล้วก็สี่สิบหกวันจะเป็นเท่าไหร่นะคะอันนี้ก็เป็นการคูณแล้วนะคะคุณบอกว่าแม่ค้าแม่ค้าขายส้มราคากิโลกรัมละสี่สิบหกบาทขายได้ยี่สิบกิโลกรัมแม่ค้าขายส้มได้เงินกี่บาทนะคะอันนี้ก็ได้นะคะเพราะว่าเป็นการถามเป็นการถามนะคะว่าขายส้มทั้งหมดได้เท่าไหร่ก็คือส้มหนึ่งกิโลนะคะได้สี่สิบหกบาททีนี้ขายยี่สิบกิโลกรัมจะได้เท่าไหร่นะคะก็คือเป็นการบวกครั้งละเท่าๆกันนะคะเราเรียกว่าการคูณนั่นเองค่ะต่อไปข้อสองค่ะแปดคูณสามร้อยเก้าสิบเก้าเท่ากับเท่าไหร่นะคะอันนี้เขาก็สร้างว่าเสื้อกีฬาทีมวอลเลย์บอลราคาตัวละสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทซื้อแปดตัวต้องจ่ายเงินเท่าไหร่นะคะอันนี้ก็ได้นะคะเพราะว่าหนึ่งตัวราคาสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทถ้าแปดตัวต้องจ่ายเงินเท่าไหร่นะคะก็เป็นการคูณนั่นเองนะคะต่อไปค่ะ รถรับจ้างขนปุ๋ยคอกเที่ยวละสามร้อยเก้าสิบเก้ากิโลกรัมขนได้แปดเที่ยวนะคะรถรับจ้างขนปุ๋ยคอกทั้งหมด กี่กิโลกรัมอันนี้ก็ได้นะคะเพราะว่าเที่ยวหนึ่งได้สามเก้า สามร้อยเก้าสิบเก้ากิโลกรัมใช่ไหมขนเขาหาขนแปดเที่ยวก็คือการบวกครั้งละเท่าๆกันนะคะ ก็เป็นการคูณนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ ยี่สิบสี่คูณสามสิบสอง นะคะ เขาสร้างว่าลานจอดรถจักรยานยนต์แห่งหนึ่งมี ยี่สิบสี่ แถว แต่ละแถวจอดได้ สามสิบสอง คัน ลานจอดรถนี้สามารถจอดรถจักรยานยนต์ได้ทั้งหมดกี่คันนะคะ อันนี้เขาก็เป็นการคูณนะคะ ก็คือ แต่แต่ละแถวอะค่ะมี สามสิบสอง คันนะคะ ทีนี้มี ยี่สิบสี่ แถวเขาจะสามารถจอดได้เท่าไหร่นะคะ ต่อไปค่ะ แม่ค้าจัดสตรอเบอรี่ได้ สามสิบสอง แพ็คนะคะ แพ็คละ ยี่สิบสี่ ผล แม่ค้าจัดสตรอเบอรี่ได้ทั้งหมดกี่ผลนะคะ อันนี้ก็ได้นะคะ เพราะว่า สาม แพ็คหนึ่งนะคะ มี ยี่สิบสี่ ผล แล้วเขาหาทั้งจำนวน สามสิบสอง แพ็คค่ะ ก็เป็นการคูณนะคะ หลักการนะคะ โจทย์ปัญหาที่เราสร้างมานะคะ ต้องมีอะไรคะ สิ่งที่โจทย์ถามก็คือ ก็คือประโยคสุดท้ายใช่ไหมคะ ก็จะมีคำว่าทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ หรือว่า กี่โน่นกี่นี่นะคะ ส่วนมากนะคะ ก็จะมีทั้งหมดหรือว่าได้ได้เงินหรือว่าอะไรนะคะ จะแต่เป็นการคูณนี้ก็จะบอกว่าทั้งหมดนะคะ แล้วก็เป็นการบวกบวกครั้งละเท่าๆกัน ถ้าสมมุติว่าเด็กๆเจอโจทย์แบบนี้นะคะ เด็กๆสามารถถ้านักเรียนบางคนนะคะ เขียนยังไม่เก่งใช่ไหมคะ เขียนยังไม่คล่องใช่ไหมคะ นักเรียนสามารถนำโจทย์เก่านะคะ ที่นักเรียน เรียนมาแล้วก่อนหน้านี้นะคะนำมาเขียนค่ะ เขียนใส่ลงไปนะคะ ในแบบฝึกหัดแล้วก็เปลี่ยนแค่ตัวเลขตรงนี้นะคะ ให้มันสมมุติว่าเราไปเจอ สิบคูณสี่สิบหก เราก็เปลี่ยนจากตรงนี้จาก ยี่สิบ เป็น สิบ จากตรงนี้เป็น สี่สิบหก อะไรแบบนี้นะคะ แค่เปลี่ยนเฉยๆค่ะ เปลี่ยน เปลี่ยนตัวเลขของเขาค่ะ เปลี่ยนตัวเลขของเขาให้มาเป็นของเราแค่นั้นเองค่ะ ถ้านักเรียนจับทำในแบบฝึกหัดนะคะ แล้วเด็กบางคนนะคะ เขียนยังไม่คล่องใช่ไหมคะ ครูอนุโลมให้นะคะ ก็คือสามารถนำโจทย์เก่าค่ะ ในหนังสือหรือว่าในแบบฝึกหัดก่อนหน้านะคะ มา มาลอกลงไปได้นะคะ การสร้างโจทย์ปัญหา นี้เรามาดูตรวจสอบความเข้าใจค่ะ เขาบอกว่าให้สร้างโจทย์ปัญหาจากประโยคสัญลักษณ์ที่กำหนดให้นะคะ ถ้าเจอแบบนี้นะคะ เขาไม่ได้บอกว่าให้หาคำตอบนะคะ นักเรียนก็ สร้างมาสร้างแต่โจทย์ปัญหามาก็ได้นะคะ ซึ่งประกอบไปด้วย สาม ส่วนใช่ไหมคะ อ่า ในที่นี้นะคะ หกคูณสามร้อยเจ็ดสิบห้า เท่ากับเท่าไหร่ ในที่นี้คุณต่าย สร้างว่าแม่ค้าขายเสื้อราคาตัวละ สามร้อยเจ็ดสิบห้า บาท ขายได้ หก ตัว แม่ค้า ขายเสื้อได้เงินกี่บาทใช่ไหมคะ อันนี้ก็เป็นการคูณแล้วใช่ไหมคะ เพราะว่า หนึ่ง ตัวเนี่ย สามร้อยเจ็ดสิบห้า บาท ทีนี้ถ้าขาย หก ตัวก็จะได้เงินเท่าไหร่นะคะ ประกอบไปด้วยสิ่งที่โจทย์ถามก็คือแม่ค้าขายเสื้อได้เงินกี่บาท แล้วก็สิ่งที่โจทย์บอกก็คือแม่ค้าขายเสื้อตัวละนะคะ นักเรียนสังเกตว่าการคูณนี่จะมีคำว่าละนะคะ กล่องละ แถวละนะคะ ก็คือการคูณนั่นเองนะคะ อ่า อันนี้ก็คือสิ่งที่โจทย์ บอกมานะคะ สิ่งที่ได้เรียนรู้วันนี้ค่ะ การสร้างโจทย์ปัญหาต้องมีทั้งส่วนที่โจทย์บอกและส่วนที่โจทย์ถามนะคะ นอกจากนี้นะคะ โจทย์ปัญหาที่สร้างต้องมีความเป็นไปได้นะคะ อย่างเช่นบางคนนะคะเขากำหนดให้ว่าสองคูณ ห้าพัน แบบนี้นะคะ บางคนก็ไปบอกว่า ฉันซื้อดินสอสองแท่งราคาแท่งละ ห้าพัน อย่างเงี้ยมันเหมาะสมไหมคะ ดินสอแท่งละ ห้าพัน นะคะ เราต้องหาสิ่งของที่มันสมเหตุสมผลกับราคานะคะ ถ้านักเรียนจะเอาราคา อย่างเช่นจะซื้อโทรศัพท์ก็ได้ใช่ไหมคะ ถ้าสองคูณห้า ห้าพัน ใช่ไหมคะ นักเรียนก็บอกว่าซื้อโทรศัพท์สองเครื่อง เครื่องละ ห้าพัน บาทอย่างนี้ก็ได้นะคะ ให้มันสมเหตุสมผลสักนิดนึงนะคะ การบ้านวันนี้ค่ะ ให้เด็กๆไปทำแบบฝึกหน้า สองร้อยสาม และ สองร้อยสี่ มาส่งคุณครูนะคะ และ คลิปหน้าค่ะ ให้นักเรียนนะคะ เตรียมนะคะ เตรียมหนังสือเล่มที่สองค่ะ ใช้หนังสือเล่มสองนะคะ ในการเรียนในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ